สวัสดีนะครับพบกันอีกคลิปนึงครับสำหรับ BKK ตัว Smart Car นะครับผมตัวนี้วันนี้มารีวิวกันที่ Etro Maldives นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Toyota Ativ นะครับผม มาอัปเกรดเป็นระบบ Smart Key นะครับเป็น Push Start นะครับ Push Start ก็คือเราเดินเข้าไปใกล้รถรถก็จะปลดล็อกอัตโนมัติให้นะครับผมถ้าเราเดินห่างจากตัวรถรถก็จะล็อกอัตโนมัติให้จะมีทั้งเสียงไซเรนพร้อมกับ ตัวไฟฉุกเฉินแจ้งสถานะในการล็อกนะครับเดี๋ยวมา test ให้ดูนะครับ นี่เราเดินห่างจากตัวรถออกมานะครับโดยที่เราไม่ต้องกดตัวรีโมทนะครับ รีโมทก็จะสั่งล็อกก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่ชอบ ลืมล็อกประตูรถนะครับก็ จะได้เตือนว่ามันล็อกแล้วจะมีเสียงหนึ่งครั้งเดินเข้าไปใกล้ตัวรถรถก็จะปลดล็อกอัตโนมัติให้ครับผมจะทำงานตามระยะทางของตัวกุญแจนะครับที่เดินออกมาดูฟังก์ชันภายในนะครับว่า อัปเกรดแล้วจะได้อะไรมั่ง เริ่มจากตัวลูกกุญแจเดิมตัวนี้ก็จะเป็นฝา cover ปิดเอาไว้นะครับปกติแล้วลูกกุญแจนี้ก็จะใช้สตาร์ทรถปกติแต่ว่าเราก็แค่เอาฝา cover ปิดเอาไว้ถ้าเกิดว่ากล่องมีปัญหาใช้ไปนานๆ 5-6 ปีหรือว่า กรณีใดๆก็แล้วแต่ที่กล่องเสียหายเราก็สามารถเสียบกุญแจสตาร์ทได้เหมือนเดิมนะครับระบบเดิมก็ยังอยู่เหมือนเก่านะครับผม มาติดตั้งเป็นระบบตัว Push Start นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นได้ตัว Push Start ที่จะดูพรีเมียมสักหน่อยนะครับผมก็จะมีไฟโชว์สวยงามมากในตอนกลางคืน ครับผมเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันใช้งานภายในรถกันนะครับผม ตัวนี้ก็จะเหมือนกับเป็นรถตัวท็อปทั่วไปนะครับผม จะได้รีโมท2ตัวอันนี้เป็นรีโมทเก่าของลูกค้า ลูกค้าก็เป็นกุญแจพับตัวนี้ ฟังก์ชันของรีโมทเดิมก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับก็คือล็อก รถคลายล็อก แล้วก็เปิดฝาท้ายแต่ตัวรีโมทตัวนี้ลูกค้าซื้อกรอบมาใส่นะครับมันก็เลยดูสลับกันตัวล็อกอยู่ข้างล่างคลายล็อกแล้วก็เปิดฝาท้ายจริงๆแล้วตัว กุญแจในทรงนี้ของตัว Fortuner จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับก็คือล็อกจะอยู่ข้างบนคลายล็อกแล้วก็เปิดฝาท้ายตำแหน่งตามนี้เลยนะครับ จะมีดอกกุญแจซ่อนเป็น smart key อยู่ข้างในเอาไว้ใช้กรณีฉุกเฉินนะครับผมกรณีที่เข้ารถไม่ได้ก็สามารถเสียบกุญแจ เข้าทางประตูด้านขวาได้ดูฟังก์ชันการใช้งานของตัว Smart Key ตัวนี้นะครับตัว Smart Key ตัวนี้ก็สามารถล็อกรถ คลายล็อกเป็นระบบ manual หรือว่า เราเดินห่างจากตัวรถไปโดยที่เราลืมล็อกรถรถก็จะล็อกอัตโนมัติให้นะครับผมฟังก์ชันที่ใช้งานภายในก็คือปุ่ม Push Start ก็อารมณ์จะเหมือนกับรถตัวท็อปนะครับก็คือเหยียบเบรก แล้วก็กดได้เลย ครับผม รถก็พร้อมใช้งานทั้งหมดนะครับผม มาดูระบบเกียร์ ระบบเกียร์เราก็สามารถจอดได้ในเกียร์ N นะครับผมไม่จำเป็นจะต้องจอดที่เกียร์ P แล้วก็อยากจะให้รถมันเข็นได้ก็ต้องกด Shift Lock เพื่อดันมาที่เกียร์ N เราสามารถจอดรถในเกียร์ N ได้เลย หลังจากที่ขับรถไปรถก็จะล็อกอัตโนมัติให้นะครับ แล้วก็จะปลดล็อกอีกครั้งหลังจากที่เราดับเครื่อง นี่คือฟังก์ชันใช้งาน ทั่วๆไปนะครับ Smart Key มีข้อดียังไงเรามาดู Smart Key หลังจากที่เครื่องยนต์ติดแล้ว จะสังเกตได้ว่า รีโมทเดิมๆไม่สามารถจะทำงานได้ ครับ รีโมทเดิมก็จะใบนะครับจะทำงานไม่ได้ แต่ตัว Smart Key สามารถทำงานอิสระได้นะครับก็คือล็อกรถ คลายล็อก รวมทั้งระบบเปิดฝาท้ายนะครับก็คือกดฝาท้ายค้างเอาไว้ ประมาณ3วินะครับก็ทำให้เปิดฝาท้ายได้นะครับผมนี่ก็คือข้อดีกรณีที่เรามีลูกหลานหรือว่าเลี้ยงสุนัข น้องหมาน้องแมวก็สามารถจอดรถแล้วก็เปิดแอร์ให้เขาแล้วก็ล็อกรถจากภายนอกไว้นะครับผมกลับมาแล้วก็ปลดล็อกได้กรณีต้องการทำธุระแป๊บหนึ่งนะครับผมก็สามารถใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับผม ฟังก์ชันใช้งานอีกอย่างของระบบ Push Start ก็คือตัวนี้จะรองรับการสตาร์ทในระยะไกลประมาณ30 เมตรนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองดับเครื่องรถดูก่อนแล้วกันนะครับผม หลังจากดับเครื่องรถแล้วรถจะสตาร์ทได้ก็ต่อเมื่อ เราล็อกประตูและประตูทุกบานปิดสนิท โหมดสั่งสตาร์ทก็คือ กดตัวล็อกค้างเอาไว้ ประมาณ3วินะครับผมก็จะเข้าโหมด สั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ ขณะที่เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่รถก็ยังล็อกนะครับผมไม่สามารถที่จะเข้ารถได้จะเข้ารถได้ก็ต่อเมื่อปลดคลายล็อกหนึ่งครั้ง ถึงจะเข้าใช้งานได้ถ้ามีการโจรกรรมหรือว่าเป็นการบุกรุกพยายามจะเปิดประตูรถรถก็จะดับทันทีแล้วก็ไซเรนก็จะร้องนะครับคนที่จะใช้รถได้ก็คือคนที่เป็นเจ้าของรถที่ถือรีโมทอยู่กับมือเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ เปิดล็อกแล้วก็เข้ามาขับรถได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะ test ได้ดูนะครับกรณีถ้า เราสตาร์ทรถมาแล้วรถล็อกอยู่มีคนที่พยายามเข้ารถก็เดี๋ยวผมจะเปิดปลดล็อกจากข้างใน มีการเปิดประตู รถจะดับทันทีนะครับแล้วก็กันขโมยก็จะร้องยาวเลย แต่กรณีนี้ที่ร้องไม่ยาวก็เพราะว่ามันเจอกุญแจก่อนนะครับมันก็เลยหยุดร้อง ฟังก์ชันต่อไปตัว ปุ่ม Push Start ก็กดครั้งหนึ่งก็จะเหมือนตัวท็อปนะครับกดครั้งหนึ่งก็จะเป็นระบบ ACC ใช้งานกดครั้งที่2ก็จะเป็น on นะครับก็ สามารถเอากระจกขึ้นลงได้ ครับผมกดครั้งที่3ก็คือดับ ตัวรีโมท เรามาดูรีโมทตัวนี้นะครับรีโมทตัวนี้ จะเป็นใช้งานตรงรุ่นเลยก็คือล็อกคลายล็อกแล้วก็เปิดฝาท้าย แล้วก็จะมีไฟกระพริบทุกครั้งที่มีการล็อกรถ นะครับ ปลดล็อกก็ จะกระพริบ2ครั้งพร้อมกับเสียงไซเรนนะครับเปิดฝาท้ายก็กด ตัวเปิดฝาท้ายรูปฝาท้ายค้างเอาไว้เลยนะครับจะตรงรุ่นนะครับ บางรุ่นสตาร์ทอาจจะกดตัวเปิดฝาท้ายค้างเอาไว้เป็นการสตาร์ทส่วนถ้าจะเปิดฝาท้ายก็มากดคลายล็อกแทนค้างเอาไว้ซึ่งมันก็ไม่ตรงรุ่นนะครับ อันนี้มาตรงรุ่นนะครับติดตั้งก็ลองสอบถามดูก่อนนะครับว่ารีโมทเป็นรุ่นไหนนะครับบางทีไปติดตั้งแล้วก็อาจจะไม่ได้รีโมทที่ลักษณะตรงรุ่นแบบนี้นะครับผม ชื่นชอบยังไงเดี๋ยวผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับก็ลากันไว้สำหรับตัว เจ้ายาริสตัวนี้ครับ Yaris Ativ นะครับผม